สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty นะคะ วันนี้นะพี่ภัคจะมานำเหนอ ซี ซี ครีมที่ต้องขอบอกเลยว่า เฮ้ยพี่ภัคลองใช้แล้วดีจริงๆ ดีจนอยากเอามาบอกต่อเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีสิวด้วย นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Rojukiss Acne Poreless ซี ซี Serum ตัวนี้นะคะ ให้ค่า เอส พี เอฟ มาที่ ห้าสิบ บวก พี เอ อีก สี่ บวก คือค่ากันแดดนี่แบบเต็มแน่นเต็ม steam กันมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็น ซี ซี Serum นะ เป็นเนื้อเซรั่มซึ่งเขาเคลมมาเลยนะคะว่าลดปัญหาสิวกลบรอยแดงแก้ยาก ปกปิดรอยสิวไม่อุดตันผิวนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนประกอบของบีจาเกาหลี บีจาเกาหลีก็คือลูกจันเกาหลีนะคะ ในลูกจันเกาหลีเนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องลดโอกาสการเกิดรอยจากสิวลดเลือนรอยดำรอยแดงจากสิวเก่า แล้วก็บำรุงผิวให้ดูแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่เป็นสิวง่ายอีกด้วย อืม พี่ภัคเนี่ยใช้ตัวนี้เข้าซองที่สองแล้วนะคะ ปึ๊บ เปิดออกมาแล้วเราก็เท แต่ข้อเสียของอันนี้ก็มีนะ เพราะว่าพอเวลามันเนื้อครีมมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูเลอะเทอะ เวลาเก็บอะไรมันจะดูเลอะเทอะ แต่ว่าเวลาบีบออกมามันจะเห็นแบบนี้นะ นี่ เป็นอย่างนี้ เนื้อ ซี ซี เขาเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบไม่ได้แบบปกปิดไก่กา คือเฮ้ยเพิ่งเคยเจอที่ ซี ซี ที่เกลี่ยง่ายแล้วก็ปกปิดได้ดีนะคะ เรามาดูกัน จะออกสีเหลืองสว่างนะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวขาวก็ได้ ผิวสองสีค่อนไปทางขาวไปพักก็ได้ แต่ว่าถ้าคนสีผิวค่อนข้างคล้ำหน่อยก็อาจจะต้องค่อยๆแบบบิ้ว ค่อยๆบิ้วเป็นขั้นๆทีละชั้นทีละชั้นไปนะคะ ตัวนี้พี่ภัคลงด้วยมือได้เลย ไม่ต้องแบบลงแปรงลงอะไรเลย ส่วนมากทุกคนจะเห็นว่าพี่ภัคอะเวลาลงรองพื้น บี บี หรือ ซี ซี เนี่ยพี่ภัคจะใช้ฟองน้ำหรือแปรงนะ แต่ตัวนี้พี่ภัคลองใช้นิ้วดูแล้ว คือเกลี่ยดีค่ะนะ เกลี่ยง่ายแล้วเรามาดูกันให้ดู ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้วิธีตบตบปัดปัดเคลียเคลียเกลี่ยไป พอดีเลยนะ เห็นรอยสิวด้วยเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาจะกลบรอยสิวของเราได้ไหม ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้ง ซี ซี ก็คือเหมือนเป็นรองพื้นด้วยไปในตัว แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัวนะคะ เป็น base ก็ได้นะคะ base ก่อนลงรองพื้นก็ได้สำหรับคนที่ต้องการแบบแต่งหน้าแบบปกปิดแล้วก็แต่ว่าต้องการบำรุงผิวด้วยแล้วก็เป็นสิวด้วยอ่ะพี่หนูเป็นสิวด้วยแล้วก็หนูอ่ะวันนี้หนูต้องแต่งหน้าแน่นมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้เป็น base ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวพี่ภัคจะ แตบๆตรงนี้แต่ว่ามันเป็นรอยแบบขุยๆสิวแล้วอะนะโอ้สิวอันนี้นะมันเป็นสิวที่แบบไม่มีหัวมันเป็นแบบนูนๆแต่ไม่มีรูหัวโอ้พี่ภัคก็เค้นพี่โอ้โหสะใจมากเลยค่ะออกมาและหลังจากความสะใจนั้นก็เป็น รอยสิว อย่างชัดเจน พอเอาหน้าเข้าไปใกล้อ่ะมันอยู่ใกล้หน้าต่างมากเกินไปอ่ะ มันก็เลยแบบหน้ามันสว่าง เนี่ยพี่ภัคแตบให้ดู ปกปิดได้ตัวนี้ปกปิดรอยแดงได้เอาอยู่เลยได้ได้อย่างชะงัดเลยนะคะส่วนรอยดำๆก็อาจจะต้องบิวนิดนึง ทาคอด้วยนะ ให้คอมันเป็นแบบ ทิศทางเดียวกัน โอ้ อุ๊ยดูสิแต่งไปแต่งมาหน้าแน่นเลยนะก็พี่ภัคก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาสรุปกันเลยค่ะว่าตัวนี้สำหรับพี่ภัคนั้นให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะตัวนี้เนี่ยพี่ภัคใช้คือแบบใช้จริงจังเลยนะคือใช้ทุกวันคือใช้อย่างต่อเนื่องมาอย่างสม่ำเสมอหนึ่งซองเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่เต็มดีอ่ะเพราะว่าหน้าพี่ภัคใหญ่ไงเวลาบีบออกมาทีก็ก็ใช้หมดบีบไงตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นได้เลยคือไม่ตกร่องรูขุมขนแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีค่ะและไม่อุดตันนะตัวนี้ไม่อุดตันตัวนี้ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดสิวเพิ่มอ่ะคือตัวนี้เนี่ยที่สิวเพิ่มเพราะว่ามีประจำเดือนด้วยแล้วก็หลายๆอย่างนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วตัวนี้ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากแล้วก็ลดรอยแดงจากสิวด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยนะเป็นทั้งรองพื้นย่อมๆแล้วก็เป็นทั้งครีมบำรุงผิวไปในตัวด้วยราคาเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทถือว่าคุ้มมากตัวนี้เนี่ยคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าทาออกมาปุ๊บมันจะไม่ให้ผลลัพธ์ที่ matte นะพี่ภัคชอบนะตัวนี้มันให้ผิวหน้าที่แบบว่าฉ่ำๆชุ่มชื้นชุ่มชื้นไม่แห้ง crack นะคะเป็น CC Serum ที่ทาแล้วให้งานผิวที่สวยนะตัวนี้ระหว่างวันไม่ drop คุมมันได้ดีเลยถ้าคนที่ต้องการแบบแต่งหน้าอยู่ระหว่าง หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ถ้าคนที่มีผิวหน้าแห้งอยู่แล้วก็ไม่ต้องเซตแป้งเพิ่มแต่อย่างใดก็ได้นะคะเหมือนพี่ภัคเนี่ยพี่ภัคไม่ได้เซตแป้งเพิ่มนะคะก็ไม่ทำให้หน้าเยิ้มหน้ากองระหว่างวันนะแต่สำหรับคนที่มีผิวหน้ามันมันมากๆนี่เราก็เซตตามด้วยแป้ง translucent แป้งอะไรก็ได้นะคะสรุปเลยนะคะว่าตัวนี้พี่ภัคชอบมากๆให้คะแนนคือเก้าเต็มสิบเลยนะคะหักคะแนนก็คือพี่ภัคไม่ชอบฝาตรงนี้ถึงแม้มันจะดูแบบล้ำนะล้ำไม่เหมือนใครนะพี่ภัคก็แอบไม่ค่อยชอบนิดนึงมันดูแบบ มันเลอะเทอะง่าย ถ้าแบบเราวางไม่ดีมันปริ้นออกมามันก็เลอะเทอะง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่โดยรวมอย่างอื่นเนี่ยพี่ภัคชอบนะเก้าเต็มสิบเลยพี่ภัคไม่ค่อยให้คะแนนเก้าเต็มสิบอย่างนี้มานานแล้วนะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했어.